เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งร้องเรียนอีซ้อขยี้ข่าวบอกว่าตัวเองท้องเก้าเดือนแล้วเปิดห้องปั๊บเข้าไปเจอสามีเซอร์ไพรส์
อืม อืม
โดยการเซอร์ไพรส์มีผู้หญิงใหม่นอนอยู่ข้างๆแล้วปรากฏว่าเมียก็พยายามคุมสติ
ใช่ อืม
แล้วถามใครใครนี่ใครปรากฏพี่ผู้ชายก็บอกยังไงยังไงมีอะไร
อืม
ออกไปปะออกไปปะ
อืมอืมอืม
นี่ฮะอืออนี่อะไรชีวิตเคยเจอแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะไม่ดูคลิปแล้วดูคลิปมาแล้ว
ดูเหมือนอ๋อ นี่ฮะ
แม่
ไหนลองดูหน่อยดิมันเป็นไงนี่คือเมียท้องนะ
ใช่
แล้วน้องโอ้จริงนะน้องผู้หญิงบนเตียงหน้าตาดีเลยนะ
ค่ะ
แล้วเหมือนกับน้องแบบอึนน่ะน้องบนเตียงอึนเหมือนอะไรเหรออะไรอะเกิดอะไรขึ้นน่ะและไอพี่ผู้ชายก็แบบตัวเบาแล้วฮะไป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 แล้วเหมือนไล่เมียออกไปเอาฟังเต็มๆครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
ใคร
กูทำไมอ่ะ
ใคร
ไปไปไปแล้ว
กูถามว่าใคร
แฟนกู
คบกันตอนไหน
ไป ไป
คบกันตอนไหนคะพี่ คบกันนานยังคะ พี่ถามเขาออก
เขาคนเนี้ย นี่นะ
กูท้องอยู่นะ
แล้วทำไมอ่ะ ไปไป
เอายังไง
เอาไงก็เอา
เรื่องลูกเอายังไง
บอกแต่ก็หมื่นเอาไปเลย
แน่ใจว่าหมื่นเดียวพออ่ะ
เอาก็มึงบอกเองไม่ใช่หมื่นอ่ะ เออ
คุณบอกว่าคุณไม่ให้ตั้งแต่แรก
เอาหมื่นหนึ่งแล้วจบ ที่เหลือกูส่งเสียเองไม่เกี่ยวกัน ตัว ไม่ต้องโทร
คุณผู้ชมครับโอ้โหฟังแล้วมันก็จุกอกนะพี่คือเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะฮะว่าเมียท้องเก้าเดือนที่งานเปิดเสียงข้อคอด้วยฮะ ประเด็นก็คือถามว่าคบกันนานหรือยังผู้หญิงบนเตียงนี่นั่งอึนนะฮะ
ไปไปไป
แล้วเหมือนกับผู้หญิงเหมือนถามว่ารู้ไหมว่าเขาท้องอยู่เนี่ยเนี่ย
กูถามว่าใคร
แต่พี่ผู้ชายก็ตอบได้เย็นมาก
เขาว่าตอนไหน
นะฮะ หมื่นหนึ่ง
ไป
หมื่นหนึ่งแล้วจบไปแต่เขาเหมือนเขาจะเลี้ยงลูกใช่ไหมไอ้คำตอบ
อ่าเลี้ยงลูก
คบกันตอนไหนคะพี่
ที่เย็นๆเนี่ยนะฮะ นี่ แล้วผู้หญิงก็เหมือนกับนั่งอึนเนี่ยเข้าใจว่าตกใจอ่ะน้องเสื้อขาว
คบกันนานยังคะ พี่ถามเขาออก
และที่แปลกใจคือถามน้องเสื้อขาวว่าคบกันนานหรือยังน้องส่ายหัว
รู้กันเนี่ย
อืม
นี่น้องไม่รู้จริงๆหรอว่าอย่างนี้เรียกว่าคบหรือเปล่า
กูท้องอยู่นะ
เห็นไหมท้องอยู่นะ
ได้ไหม
คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเจอสาวท้องเก้าเดือนใช่ไหมน้องนัทน้องนัทเปิดใจกับเราน้องนัทเนี่ยคือพี่หมิงนะฮะที่นอนแผ่หลาอยู่บนเตียงอ่ะคือสามีเขาใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ถามน้องนัทตัดภาพไปที่น้องนัทหน่อยดิเพราะว่าล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับน้องนัทมันมีภาพอัลตราซาวด์ด้วยขึ้นอัลตราซาวด์ให้ดูหน่อยก็ได้ขึ้นคู่กับคลิปเลยฮะเพราะเห็นพี่หมิงนอนตัวเบาอยู่เนี่ยนะฮะ อัลตราซาวด์ขึ้นมาชนกับหุ่นพี่หมิงเลยฮะ ปรากฏว่าน้องยืนยันกับช่องแปดว่าน้องท้องจริงๆนี่ โอ้โหแต่พี่หมิงก็พูดแบบหมื่นนึง
อืม
ง่ายจังเลยอ่ะเหมือน อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้ไม่ได้ว่ากันเลยนะ โอ้ไม่พูดดีกว่า
ยังไงอะ
คุณผู้ชมชีวิต ชีวิตมีแค่ค่าหนึ่งหมื่นเองเหรอ
อืม
หนึ่งหมื่นเองเหรอเอาไปหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
และนี่คืออัลตราซาวด์ ล่าสุดเนี่ย อุ้ยลูกเขาเกิดยังอะเม
เกิดแล้วตอนนี้สามเดือนค่ะ
น่ารักมากเลยอะ
ใช่ ลูกน่ารักมาก
ขออนุญาตไม่ต้องเปิดหน้าเด็กนะทีมงานไม่ต้องเปิดหน้าเด็กนะ ล่าสุดเนี่ยผมเห็นรูปลูกของ ของน้องนัท คุณผู้ชมฮะขอพูดแบบบ้านๆคือโคตรน่ารักเลย แล้วพี่หมิงจะทิ้งลูกได้จริงเหรอ โอ้แต่น้องก็สวยเหมือนกันนะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยวันนี้เราได้คุยกับน้องใช่ไหม
ค่ะ
น้องเปิดใจว่ายังไงไปเจอภาพนี้แล้วน้องข่มใจได้ไหมเนี่ย
คือน้องบอกว่าเอาจริงๆนะ ถ้าอ่านฟังแล้วเนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่แรกเลย
เออ
เพราะตั้งแต่ตอนที่มาจีบน้องเนี่ยก็บอกว่าไม่มีแฟน แต่พอคบไปได้สักพักแฟนในหมิง้โทรมาแสดงความไม่พอใจ
โอ
จนสุดท้ายอ่านในหมิงก็เลือกน้องนัทแล้วก็ไปเลิกกับแฟนคนนั้น แต่ปรากฏพอเริ่มท้องได้หนึ่งเดือน
โอ้โห
มาบอกหมิง หมิงบอกว่าเฮ้ยโกหกเปล่าท้องอ่ะโกหกหรือเปล่าจนกระทั่งน้องเอาผลอัลตราซาวด์ตรวจครรภ์น่ะ
อืมอืม ให้ดู
ไปให้ดู แต่ปรากฏว่าพอน้องท้องก็ยังตบตีทำร้ายร่างกายน้องเนี่ยนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
พออุ้มท้องไม่ได้สักพักไม่ถึงสามเดือน จับได้ว่านายหมิงแอบไปมีผู้หญิงอีกคนสองคนค่ะ
โอ้โห
เรียกมาอาจทะเลาะกันก็อาจบขอสำนึกผิด แต่คลิปเนี้ยตอน
หมิงขอโอกาสด้วยนะตอนที่จับได้ว่าคบผู้หญิงอีกสองคนขอเปิดคลิปเมื่อกี้คู่กันหน่อยฮะ
ใช่
อันนี้คือตัวใหม่
อันนี้
อันนี้คือตัวใหม่เอออันนี้คือคนใหม่ประเด็นก็คือก่อนหน้านี้ได้คนเก่าไปอีกสอง
คนใหม่ อืม
เลยเรียกมาคุยได้ไปแล้วอีกสองนะฮะ
เลิกไปละ เออ
แล้วปรากฏหมิงขอสำนึกผิดจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเขาก็ถือว่าเห็นแก่ลูก
อืม
ปรากฏว่าน้องเสื้อขาวนี่คือ เป็นคนใหม่
คนใหม่
จนกระทั่งน้องจับได้ตอนท้องเก้าเดือนเมื่อเดือนธันวาดูท่าทางหมิงเปลี่ยนไปเลยไปหาที่บ้านย่านในกทม
อืม
เปิดเข้าไปแจ็คพอตฮะนอนตัวเบาอยู่บนเตียงแล้วก็เลยไปถามผู้หญิงคนนั้นว่ารู้หรือยังว่าท้องนี่ฮะน้องบอกว่าที่น้องโพสต์เรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจจะประจานแต่ปรากฏว่าผู้ชายไม่ส่งเสียลูกเลย
ใช่
คุณผู้ชมฮะผมไม่เปิดภาพเด็กนะแต่อันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวส่งภาพเด็กมาให้เด็กเกิดแล้วนะฮะสามเดือน เด็กน่ารักมากเลยอะ แล้วเขาบอกผู้ชายไม่ส่งเสีย
อืม
รวมทั้งวันที่ต้องผ่าคลอด
ค่ะ
เนื่องจากตัวเองไม่สามารถจะคลอดเองธรรมชาติได้จึงต้องมีการผ่าตัดวันผ่าคลอดพ่อเด็กมันต้องมาเซ็นยินยอมปรากฏว่าในหมิงก็มีการคุยกันว่าในวันคลอดในหมิงจะเดินทางแต่เมื่อถึงกำหนดปรากฏหมิงไม่มาฮะไม่แน่ใจว่าไปอยู่กับหญิงสี่หรือเปล่าเพราะในคลิปนี้คือหญิงสามนะฮะ
อืม สาม
ไม่รู้ว่าไปอยู่กับหญิงสี่หรือเปล่าจนสุดท้ายตัวเองต้องให้พี่สาวครับเป็นคนเซ็นอนุญาตผ่าคลอดโดยหมิงโผล่มาคือหลังจากคลอดลูกมาเซ็นรับความเป็นพ่อแล้วหายไปเลย เหตุการณ์นี้ตัวเองต้องเปิดคลิปเพราะอยากให้หมิงทำตามข้อตกลงเพราะเดี๋ยวลูกต้องโตจะต้องมีค่าใช้จ่ายไหนจะแพมเพิร์สไหนจะ ค่าดูแลถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่จับได้ว่าหญิงเออหมิงมีหญิงอื่น เห็นบอกว่าหมิงก็ทำตามเงื่อนไขเพียงได้สามเดือนแรกพอเดือนที่สี่เห็นบอกว่าหมิงเองก็ไปติดหญิงสี่แล้ว
อืม
จนกระทั่งเรื่องนี้เลยฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงด้วยว่า คือต้องเลือกผู้ชายที่รู้จักรับผิดชอบ
อืม
และเอาจริงพี่หมิงเนี่ยเข้าใจว่าจริงเราได้ภาพพี่หมิงตอนสมัยหนุ่มๆด้วยนะอันนี้ตอนพี่หมิงอืดแล้วนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่หมิงพี่หมิงจะผอมหล่อมาก
เออ
แล้วเมียเขาก็สวยมากตอนที่ยังไม่มีลูก ถึงว่าทำไมพี่หมิงมีเมียได้ถึงหญิงสี่อ่ะเพราะว่าล่าสุดพี่หมิงสมัยตอนผอมก็ก็หน้าตาดี แต่ตอนนี้อาจจะบวมขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะฮะลองฟังเสียงเมียเปิดใจหน่อยฮะ
กำลังจะคลอดแล้วใกล้แล้วใกล้คลอดแล้วค่ะ
เก้าเดือนกำลังจะคลอด อืม
ใช่แล้วหนูก็บอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าธันวาเนี่ยคือต้องไปเซ็นว่าให้ผ่าคลอดนะเพราะว่าหนูว่าต้องผ่าคลอดหนูคลอดเองไม่ได้ลูกตัวใหญ่และเชิงกระดูกเชิงกรานหนูว่ามันแคบ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะเขาก็แบบแบบเหมือนแบบบอกอย่างดีเลยว่าโอเคจะมาพอถึงวันอะหนูโทรหาเขาสองร้อยสายนะพี่ไม่รับเลยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของวันที่ยี่สิบสี่
อืม ครับ
ยันสิบโมงเช้าของวันที่ยี่สิบห้า
อืม
ซึ่งหนูอะต้องคลอดเก้าโมงเช้าแต่กลับว่าหนูอะโดนหมอว่าว่าแบบทำไมไม่เตรียมพร้อมหนูก็เลยต้องให้พี่หนูอะไปเซ็นแทนให้
อืม อืม ตอน ตอนนั้นมันมีปัญหาหรือยังครับว่า คือเราจับได้แล้วถูกไหม?
ใช่ค่ะหนูจับได้วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกหก
อ๋อ พฤศจิกา
แต่หนูคลอดยี่สิบห้าธันวาหกหก
อ๋อ ไล่มาแค่เดือนเดียว
ใช่คือหนูว่าคุยใช่ค่ะไม่เลยค่ะ
คือเขาเขาไม่สนใจเลยเหรอ? อืม
คือหนูว่าบอกกับเขาแล้วนะว่าตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วว่าหนูว่าต้องผ่าคลอดวันที่ยี่สิบห้าคุณหมอนัดแล้ว
ครับ
ใช่แล้วเขาก็หายไปเลยพอถึงวันก็คือหายไปเลยอะค่ะหนูโทรหาเขาว่าเยอะมาก
ไม่ อืม ทาง อะไรเงี้ย
เขาอะติดต่อมาช่วงที่เกิดเรื่องอะค่ะช่วงที่วันหนูคลอดวันแรกคือเขาไปโรงพยาบาลไปเซ็นเป็นพ่อของลูกไปอะไรเงี้ยเขาก็ตกลงว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่งเสียทุกเดือนอะเขาก็ส่งเสียมาทุกเดือนจนถึงเดือนเนี้ยพี่
อืม อืม อืม
คือเขามีผู้หญิงคนใหม่ปุ๊บเดือนเนี้ยมีปัญหาทันทีคือไม่ส่งให้หนูมาอ้างว่าหนูว่าไม่ลบโพสต์ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้ลบเลยแล้วทำไมก่อนหน้านี้ทำไมถึงส่งได้ตอนนี้น้องสี่เดือนนะคะใช่
สี่เดือน แสดงว่า สาม เดือนที่ผ่านมานี่
นี่ล่าสุดสั้นๆเราโทรไปหาพี่หมิงแล้วแล้วบอกพี่หมิงมันเป็นยังไงพี่หมิงเองก็บอกว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้จะชี้แจงอะไรเพราะผู้หญิงคนที่อยู่บนเตียงก็คือแฟนใหม่ของผม โอ้โหนี่ส่วนเรื่องค่าเยียวยายืนยันว่าผมจ่ายตามปกติแต่ต้องให้เมียผมลบคลิปทั้งหมดเพราะผมก็ถึงจะทำตามเงื่อนไขเห็นบอกว่าความสัมพันธ์ยืนยันว่าไม่สามารถจะกลับไปคบแม่ของลูกได้แล้วเนื่องจากมันจบแล้วแต่ผมจะดูแลลูกที่เกิดมาแสดงว่าพี่หมิงขอรับผิดชอบลูกแต่ไม่ขอรับผิดชอบเมีย
อืม ค่ะ